ไปถึงสอยดาว มันก็ยังไม่เลิกทะเลาะกันนะ พอดีมีคนที่เขา โดยสารจาก จันทบุรีไปลงสอยดาว เขาก็มองหน้าเด็ก เขาคือหมายความมันเป็นชั่วโมงไง เขามองหน้าเด็กเขาบอก กูจะนั่งรถจะพักผ่อนสักหน่อยไม่ได้จะพักผ่อนไอ้เด็กเขาทะเลาะกันโอ้โห แล้วก็งงว่าพ่อมันนั่งเฉยนะ พ่อมันเนี่ยมันนั่งเฉยไม่ดุลูกไม่อะไรสักคำเลย แล้วก็ไปรถพอรถส่งคนโดยสารที่สอยดาวก็พอตรงเสร็จแล้วก็ไปไปถึงสระแก้ว มันก็ยังไม่เลิกทะเลาะกันนะเด็กสองคนเนี่ย คนที่ลงที่สระแก้วก็ นึกออกไหม เขาต้องอดทนมากกว่าคนที่ลงที่สอยดาวใช่ไหม เออ มันก็เหมือนกัน ก่อนจะลงรถก็มองค้อนเด็ก กูอยากจะตบไอ้เด็กสองคนนี้สักคนละทีไหม อะไรวะมันทะเลาะกันจะ ตามหลักนั่งรถมาจะได้พักผ่อนไม่ได้พักผ่อนอ่ะมันทะเลาะกันจนหลับก็ไม่ได้ผู้โดยสารหลับไม่ได้เลย รถก็ส่งเขาลงที่สระแก้วเขาก็รถก็จอดแล้วก็ รถวิ่งต่อไป ต่อไปก็เป็นสถานี เอานครนายกเลย ก็ถึงนครนายก คนที่จะลงที่นครนายกไอ้นั่นมันทนไม่ไหว มันบอกโชเฟอร์ครับผมลงตรงเนี้ย โชเฟอร์ช่วยชิดซ้ายผมหน่อย ชิดซ้ายสนิทสนิทเลยนะครับ ผมจะเฉ่งให้เด็กสองคนนี้หน่อย มันก็เอาเลยนะ ก่อนจะลงรถเพราะมันเคยนั่งรถจากจันทบุรีมันนอนหลับสองตื่นสามตื่นนะมันไม่ได้หลับเลยอ่ะ มันโมโหมาก ก็ถ่ายเลยแบบ มึงโกรธกันมาแต่ชาติไหนเนี่ย มึงทะเลาะกันตั้งตั้งแต่จันทบุรีมาถึงนครนายกมึงยังไม่หยุดเนี่ยมึงโกรธกันแต่ชาติไหนเนี่ย มึงฆ่ากันเลยได้ไหม เขาจะไปเดือดร้อนกับมึงเนี่ยคือคือคนมันมันเครียดจัดไงมันเคยได้พักผ่อนไม่พักผ่อน แล้วก็เขาก็ใส่ไอ้เด็กสองคนแล้วก็เด็กสองคนก็มองตาแดงๆก็มองแดงๆเขาหันไปหาไอ้พ่อเด็ก คุณเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ย คุณไม่รู้สึกไหมครับไอ้ผู้โดยสารผู้ผู้จะรำคาญคุณไม่ได้เตือนลูกคุณเลยอ่ะคุณไม่ได้ห้ามลูกคุณเลยปล่อยให้ลูกทะเลาะกันเจ้าเจ้าเจ้าไปตลอดทางอ่ะ พอเสร็จสับแล้วเนี่ยไอ้พ่อมันก็นิ่งเฉย นิ่งตาแดงใช่ พอจี้มันหนักเขาพ่อเขาพูดเลย ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คำแรกที่พ่อเขาพูดพ่อเด็กของเขาพูด ผมไม่รู้จะทำไง อันนี้ก็งง อ้าวลูกของคุณคุณยังไม่ได้ทำไงอ่ะ อันนี้ก็จะเครียดใหญ่ชักชักจะสายใหญ่ แล้วอีกคำที่สองพูดเลยไหม แม้แต่ชีวิตของเขาทั้งสองคนเนี่ยผมยังไม่รู้จะจัดการเขาอย่างไร คนก็ในรถก็เริ่มงงอะไรวะ มันพูดอะไรฟังยังไง ถ้าคุณเป็นพ่อของเด็กสองคน คุณจะทำอย่างไร ในเมื่อ ลูกผมทั้งสองคนเนี่ยเขาทำท่าจะร้องไห้ เขาเพิ่งเสียแม่เขาไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยพี่
อืม
เขาก็เล่า แม่เขามีอาชีพขาย ส้มตำรถเข็น ในตลาดจันทบุรี อยู่ๆเนี่ยเช้าขึ้นมาเนี่ยอยู่ๆเขาเข็นของเอาไปขายเนี่ย ไอ้รถสิบล้อมาเฉี่ยวตุ้มเดียวทั้งรถทั้งคนเละหมดเลยแม่เขาตาย แม้แต่ศพแม่เขาเนี่ยผมยังไม่มีปัญญาที่จะเอามาสระบุรีเนี่ย ต้อง ทั้งหน่วยโปรเจกต์ตึงเขาได้ช่วยนำศพมาส่ง แล้วผมยังไม่รู้ว่าพอศพถึงบ้านผมยังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปทำศพเมียผม แล้วลูกผมสองคนเนี่ยผมยังไม่รู้มันเหมือนคนคลั่งอ่ะ
อืม
มันพูดแบบ ไม่แต่เขาสองคนผมไม่รู้จะจัดการกับชีวิตเขาอย่างไรเนี่ยจะดูแลเขาอย่างไรเนี่ย
ยากนะ
อ่า อ่าปรากฏว่าคนในรถ ที่นั่งรถมาตั้งแต่จันทบุรีเนี่ยเกลียดเด็กมาตลอดทางพอถึงตรงนั้นเขาฟังที่เขาเปลี่ยน เฮ้ย ถ้าเป็นลูกเราเลยทำไงวะ ความคิดก็เปลี่ยนเขาเขาสงสารเมตตา ทำไมรู้ไหมไอ้คนที่ลงนครนายกอะยกมือขอโทษ พ่อเขาแล้วก็ ฟักเงินจำนวนหนึ่งทำบุญไว้เขาด้วย ทุกคนที่นั่งรถมาก็เกลียดเด็กคู่นั้นเหมือนกันหมด ใครมีมากก็ช่วยมากใครมีน้อยก็ช่วยน้อยช่วยทำบุญเข้าไป แต่ทำไมเราไม่น่าเสียดาย คนที่ลงที่ประตงเนี่ยเขาจะเกลียดเด็กคู่นี้ไปตลอดชีวิตเพราะเขาไม่รู้ความจริง คนที่ลงที่สระแก้วเขาก็จะเกลียดเด็กเขาไม่รู้ความจริง คนที่โชคดีคือคนที่ไปลงไปถึงนครนายกก็ยังไม่ได้ลงจึงได้รู้ความจริงใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นผมก็พยายามจะบอกว่า ในการสัมมนาวันนี้นะครับเราจะสัมมนากันเรื่องอะไรก็ตามเรื่องอะไรแล้วแต่ตรงประเด็นอาจจะสัมมนากันเรื่องสภาองค์กรชุมชน ตำบลจังหวัด จันทบุรีเนี่ยถ้าหากว่าท่านมาถึงมาลงชื่อ เซ็นชื่อเสร็จสับแล้วท่านก็กลับไป ท่านจะไม่รู้เรื่องนะครับท่านจะเหมือนคนที่ลงที่สอยดาวเกลียดเด็กโดยไม่มีเหตุผลไม่รู้เรื่อง หรือท่านจะเหมือนคนที่ลงที่สระแก้วท่านอยู่ตอนเที่ยงท่านเหมือนคนที่สระแก้ว แต่ท่านอยู่ถึง คนอยู่ถึงนครนายกท่านจะรู้เรื่องราวทั้งหมดและเข้าใจเรื่องทั้งหมด ท่านจะไม่เสียประโยชน์ที่ได้อุตส่าห์ได้มาร่วมประชุม
อืม
สรุปแล้วคืออยากจะบอกว่าถ้าคุณมาลงลงชื่อแล้วกลับบ้าน คุณไม่ได้แล้วครับ
อืม
คุณก็จะไม่รู้จักเด็กคนนี้คุณก็จะเกลียดเด็กคนนี้และคุณก็จะมีกรรมติดตัวไปตลอดชีวิต
ครับ อืม
ในวิธี อาจารย์ชัยวัฒน์ ธีรพันธ์ผมไปทำพิธีแกเขาลงบันทึกไว้เลยมีเอกสารนะ
อ่าฮะ
เขาจะบอกว่าอาอาจารย์สุเวศช่วยพยายามที่จะดึงคนไว้ โดยวิธีการใช้นิทานเรื่องนี้เล่า
โอ้โหตรงเลยเนาะโดใช่เลยอืม
<laughs> เห็นไหม
คตินะ
อ่า โอเคทุกวันไปนอนได้
ครับผม